อ่ะ ดูไปก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอนาทีสองนาที ไม่ใช่ชีตจบนะเว้ย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา คือไรเดอร์มาไรเดอร์มา อ้าวมาแล้ว เอ้า เกมแรกยังไม่มีคนเหลี่ยมหรอก มาถึงนาทีที่ห้าได้กับฝูงไซโคน ถ้าดูตามรูปทรงตอนนี้ยังไง เดี๋ยวต้องเอา เอส ซี วี มาจ่ายครับ สวยละ เจ็บละ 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 สวยละ สแกน high ground เลยครับ ทางฝั่ง Maru แล้วก็เล่น Medivac กับไซโคนอย่างเถื่อน ชนะไฟแล้ว อยู่ที่เคียวแล้วแหละ เกมนี้แล้วแต่เคียว นั่นไง พูด พูดไม่ได้ขาดคำ ก็ชนะไฟ ฟาร์มวัดผลใช่ไหมเนี่ย อืม มาถึงจุดนี้ได้ ห้านาทีครับ เกมแรกประมาณ ห้านาที หกนาที มารู้เก็บเกมแรกไปก่อน มาเกมที่สองครับ Maru Blue Terran ขวาล่างของแผนที่ แล้วก็เคียวครับ Red Terran ซ้ายบนของแผนที่ครับ แข่งกันแบบโบห้า ใครชิงสามเกมก่อนก็เข้าสู่รอบต่อไปเป็น Playoff นะครับผม ใครแพ้ยังไม่ตกรอบนะฮะ มีสายล่างให้แก้ตัวครับ แต่ที่ทรมานคือรู้สึกสายล่างอะ โบเจ็ด โบเจ็ด โบเจ็ดหมดเลย คือถ้าล่วงสายล่างบอกได้เลยว่าวิบากกรรม อ้าวมารู้สองแก๊สเคียวแก๊สเดียว มารู้ไม่เฮลเลียนก็ใส่โคนครับ คือสองแก๊สเขามองเทคไกลอ่ะ เคียวเขาเล่นแค่เทคแรกๆ Marine Reaper ไม่มีคนเหลี่ยม วันนี้ไปเปิดประสบการณ์มาเว้ย ไปกินทาลีมา เปิดต่อมรับรส เป็นประสบการณ์ เป็นประสบการณ์ เอ้ย มารุ อ๋อ Factory ผมตกใจ ผมมองผิดนึกว่าบังเกอร์ มันขึ้นบังเกอร์ตรงนั้น แปลกๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่ Factory อ่ะ Reaper มาครับ อะไรนะ StarCraft สองโบเจ็ดยังเร็วกว่า Dota โบสามเลย <laughs> ใช่นั่นแหละ <laughs> ผมก็มองแล้วว่าผมอยู่กับมันได้ไงวะ ถ้าเล่นโบห้าคือหายไปครึ่งวัน มีแบบหกชั่วโมงบวกอะ เออ กำลังดูว่า tech อะไรต่อ มารู้ไป tech air unit แล้วก็เล่น Hellion แต่ต้นเกมก็ยังนิ่ง ๆ กันอยู่ ฟาร์มวัดผลอีกแล้ว อ่ะ Reaper มา High Ground Gaming ครับ ตายแล้วเซอร์ไพรส์คือไอ้ StarCraft อะ Fog Fog of War ของเขาคือถ้าไม่ขึ้นไม่เห็นเลยนะ เออ แล้วถ้าอีกฝั่งนึงยังไม่ยิงก็ไม่เห็น เมื่อกี้เคียวก็เลยโฮโฮ action ไว้จนมารู้อยู่เขาเรียกว่าขอบเนิน มารู้ก็ทำหน้าบอกได้ เออ ต้องกด cancel animation เนี่ยนะ ถ้าไม่ถ้ากด hold position อย่างเดียวมันยิง ยิงตั้งแต่ line of sight ที่แบบระยะยิงยิงถึงเลย ซึ่งบางที Maru อาจจะอยู่แค่ตีน ramp แต่เมื่อกี้คืออยู่หัว ramp เลย แล้วค่อยยิง Reaper เลยหนีไม่ทัน เขาเรียกเซอร์ไพรส์นั่นแหละฮะ เฮ้ย draft ประมาณสิบห้าที เอ้ย ไม่ดิ draft ครึ่งชั่วโมง ใช่ป่ะ มันเราไม่เราเร่งเวลา draft ไม่ได้เลย reserve time อะไรอีก อ่า Reaper ขึ้นมาลองดูครับ เห็น Maru เอา Medivac ออกไป ทาง เอส ซี วี ซื้อเวลาด้วยการซ่อมกันเองฮะ ซ่อมกันเองทันไหมตัวนี้ ทันไหมอู้ทันว่าอู้ what a micro man แล้วก็ one more right click ไม่ทันว่ะ แต่ Maru มาแล้วครับ Medivac ลำนี้ มีของมาฝากเขาเรียกว่าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ มากันอย่างละชนิดครับ Reaper หนึ่ง Marine หนึ่ง Hellion หนึ่งแล้วก็ไซโคนหนึ่งแต่ละจังหวัดส่งเข้าประกวด <laughs> บวกกับ Medivac ไม่มีซ้ำมาแบบไม่ซ้ำอ่าเสีย Reaper ไปครับ มาทันตันไต่ทอดสดพอดีนี่แฟนคลับพี่ดีแน่นอนนะไก่ปู เกี่ยวจะมาเล่นก็เล่นไม่ได้ว่ะ เออ timing ใกล้ๆเกมเมื่อกี้แล้วครับห้านาทีหกนาที ความจริงจังจัดอะ แต่ไม่มี siege tank ด้วยนะ ก็คือ defensive ไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่ siege tank แม่ง unit แห่งการป้องกันเลยครับ Reaper ตาย ยอมจ่าย scout ดูเช็คของหน่อยเผื่อเจอคุยทรงคุยเซอร์ <laughs> เออถ้าดูตอนนี้ก็ยังไม่มี tech เดียวกันเลยตอนนี้ อ่า Maru เริ่มสร้าง siege tank ละ จริงๆมีอยู่คันหนึ่งครับ แปะไว้ตรง Natural Expand ตอนนี้ไม่มีใคร Expand Base สามกันเลยนะ หก นาทีครับ ตั้งใจฟาร์มกันมากๆ เนี่ย StarCraft ก็ทำได้นะเว้ยปาบอลจับ Zerg เอาเอา Zerg มาช่วยทำอาหาร Zerg มาช่วยสร้างบ้าน <laughs> อะไรกันครับเนี่ย แล้วก็ตั้งชื่อเกมว่า Star World <laughs> หัวจะปวด แต่จังหวะนี้ Maru ครับ ยังไงเอ่ย Medivac ตรงนี้ อุ้ยโอ้โอ้โอ้เอา Cyclone drop ได้นะ แต่เขามีตัวป้องกันอยู่หนึ่งตัวได้ ได้สอง unit โอเค หนี ก็แต่ก็ฟรีสอง unit ไปครับ แล้วตรงนี้ Marine ยืน scout อยู่ก็โดนเก็บไป รู้แล้วครับว่าเคียวจะมาบุกฮะ เปิด siege mode รอ เต็มข้อเข้าไป อือหือ อ่าแล้วเล่นกับ Medivac แต่ Medivac มีลำเดียวอะครับ อุ้ยจะเป็นจังหวะเปิด base สามอะ มารุ จะลงให้ได้วะจะลงให้ได้ เอา Marine มาไล่ครับผม อ่าจะเจอ drop harass ตรงหลังแนว mineral line ครับ จ่าย worker เอาซะเลย แล้วก็ Medivac ยังไง เข้าไป tank damage ไว้ และ เอส ซี วี ระเบิดเลยว่า โอ้โห อย่างเอา อย่างเอาครับ เอส ซี วี แล้วก็เรียบร้อยอ่ะ เคลียร์สอง harass ตรงนี้ไปครับ ส่วนหน้าบ้านเคียวก็ยังเข้าไม่ได้ครับผม แต่ Maru จ่ายไปเก้า worker นะ กับการปะทะครั้งนี้ ปริมาณ worker น้อยกว่าเคียวแล้วครับ น้อยกว่าเยอะด้วย หนึ่ง base หนึ่ง base ยี่สิบสองตัว เกือบหนึ่ง base อ่ะ ก็ทำให้ Maru ต้อง เสียสละซ่อม worker ด้วย เนี่ยเคียวอยู่สร้าง worker แล้ว เคียวเริ่มถม tech ถม army แล้ว แล้วนี้จะเข้ายังไง เวแว่นมาว่ะ โยนกันก่อน โยนกันก่อนครับผม โยนกัน อ่า สับกันโยน อ้าว Marine หายหมดเลยว่ะ อู้เคียวครับ จังหวะบวกไม่ดีเอา เอส ซี วี ออกมา siege tank เขามาแล้วครับ แล้วไซโคนวิ่งเข้ามาแนวหลังก็ไม่ช่วยครับผม เอาล่ะ เหลือแค่ Marine ตรงนี้กับหนึ่ง siege tank เท่านั้น แล้วก็ เอส ซี วี เข้ามาละลายหมดเลยครับ สองศูนย์ครับผม โอ้จังหวะบวก เคียวโยน stun ก่อนนะ แต่ Maru โยนสวนครับ อารมณ์แบบจ่ายสอง counter target spell ไป แล้วก็พลิก fight กลับมาได้ วันนี้เขาจัดปาร์ตี้สองทุ่มเหรอครับ เอาจริงนะ จริงๆพอมันเป็นโบห้าโบเจ็ดอ่ะ ผมกลับมีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยอยากกักอยากลองอะไรกันแล้ว เดี๋ยวเกมมันจะยาว <laughs> สังเกตมาตั้งแต่วันเมื่อวานแล้วปะวันที่แล้วอ่ะ รู้สึกสองศูนย์สองศูนย์วันที่แล้วยังโบสามใช่ไหมสองศูนย์สองศูนย์อย่างเดียวเลย เออเหมือนใส่เต็มจบได้จบอ่ะ เคียวบอกไม่ไม่ถนัดเลย ปกติจบได้ต้องฟาร์ม Maru เขามีตัวบวก stat อะครับ มีมี artifact บวก stat อยู่ข้างหลังอะเป็นชั้นเลย เออแบบ ไมโครบวกสอง macro บวกสาม เอ พี เอ็ม บวกหนึ่งร้อยอะไรเงี้ย บวก stat เต็มไปหมดเลยข้างหลัง สองนาทีครับ เข้านาทีที่สามอ่ะ Reaper Hellion ต้นเกม tech scout tech ป้องกันนะฮะ tech พวกต้นเกมทั้งหลายของเธอครับ มันก็โถมจบได้อะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณสแปมมันเยอะมากๆจริงๆ แล้วมันฝ่ายกันดันกันได้ขึ้นมา มันจะไม่มี tech กลางเกมเล่นนะครับ tech กลางเกม Terran จะเรียกว่า tech กลางเกมก็ไม่ได้นะ แต่มันจะเก่งกลางเกมพวก Marine Marauder Medivac แล้วก็จะไปบวก Widow Mine บวก Siege Tank หรือจะไปบวกไซโคนยังได้เลยฮะ แต่ถ้า Marine มี Combat Shield มี Stimpak แล้วอะมันกด Stimpak วิ่งใส่ Hellion เลยไง มันไม่กลัวแล้ว มันไม่เหมือนพวก Zergling อ่ะมาทางขวาครับ ทางฝั่ง Maru มาแล้ว เอ้ย เคียว ฮัลโหล โอ้ยัง reflex ไวเหมือนกันนะ แต่เข้ามาแล้วไง ประเด็นคือเข้ามาแล้วไง แล้วปาดขออีกหนึ่งคลิกเรียบร้อยสี่ worker มาตรงนี้ครับ แล้วก็ตัวที่ห้าโอ้โห คลิกแม่นด้วยได้ห้าตัว ห้าตัวต้นเกมเยอะ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ อ่า อย่างที่เคยบอกไป เฮ้ยถ้าห้าตัวสักนาทีที่สิบห้านาทีที่ยี่สิบโอ้ย จิ๊บจิ๊บ แต่พอมาเป็นแบบเนี้ยนาทีที่สี่นาทีที่ห้า worker มีสามสิบหายไปห้าโอ้ดูเยอะเลย กลายเป็นว่าเคียวต้องมาลองเอาคืนดูสองไซโคนครับ เล่นกับ Medivac ได้ไปลำหนึ่งแล้ว แล้วตอนนี้โดนกดดันมา มาเป็นสี่ไซโคน แล้วจะจ่าย worker ด้วย ยังไง ส่วนบังเกอร์ บังเกอร์ยังสร้างไม่เสร็จครับ บังเกอร์ขออีกหนึ่งจึ๊ก อ่า ได้แล้ว เอา Marine ยัดเข้าไปทันที มาลองเล่นดู มารุ อ่า นึกว่าไม่ซ่อม โอเค ซ่อมบังเกอร์ไป ซื้อเวลา ส่วนทางฝั่งเคียวก็ยากแล้วครับ เพราะว่าบังเกอร์เสร็จแล้ว สามารถโถม เอส ซี วี ออกมาช่วยกันลุมลุมซ่อมได้ด้วย <laughs> อย่างกับลุมบล็อก แล้วยังไง เห็นว่ากันได้ครับ ทางฝั่ง Maru แลบไปแล้วครับ คนเหลี่ยม อันนี้เขาเรียกว่าเล่นเหลี่ยมภายในเกมเลย ดึงยื้อไว้หน้าบ้านเนี่ย เนี่ย ดีดพินหน้าบ้าน อ่า ดีดพินหน้าบ้านไว้ แล้วมี Liberator มาด้วยได้ฟรีอีกหนึ่งคัน แล้วก็ลุมซ่อม นี่มี On-site service ว่ะ ยังไม่ได้แล้วเรเวนเช็คของหน่อยครับ ไม่รู้ว่าเคียวได้กลิ่นอะไรหรือเปล่าแต่กลับไปแล้วนะ แต่ตรงนี้ถึงแล้ว ถึงแล้วครับผม ตีเสบียงมัน ตีเสบียงมัน ไป นี่ ส่วนหน้าบ้านจะโถมมาจังหวะนี้โถมเข้ามาได้ครับ Maru ยอมจ่าย worker เลย แล้วก็ drop turret เติม damage ไปแล้ว แต่ตรงนี้เจ็ด แปด เก้า โอ้โห โดนไปอีกเก้าครับเคียว แล้วก็เสียอีกหนึ่งคัน marine สองตัวตาย เอาละครับ หนักแล้ว ก็คือหน้าบ้านบุกไม่เข้าหลังบ้านก็ดูแลไม่ได้ครับตอนนี้ครับ unit loss ห่างกันเจ็ดร้อย mineral ก็กลายเป็นกลับไปเล่น defensive เลยเว้ยเคียว เออ เมื่อกี้ก็คือเหมือนจังหวะ Maru บุกมาแล้วก็ Maru จ่าย army ไปหมด ก็เลยลองโถมกลับดู แต่สุดท้ายก็ได้ worker ของ Maru มา นั่นแหละครับ แต่ตัวเองก็โดน harass คืนกลับไปขาดทุนกว่าในเรื่องของ worker ทีนี้ก็เลยต้องมารอกันดูครับ อืมโคตรฮิตเลยช่วงนี้ฮะ ไซโคน จังหวะนี้สแกนเช็คของก่อน ไม่มี siege tank ไม่มี siege tank ก็เปิดไปเลยครับผม เรแวนจ่าย damage ไปหมดแล้วนะ เรแวนจ่าย damage ไปหมดแล้ว เน้นที่ไซโคนก่อนครับ เน้นที่ไซโคนก่อน แต่ Medivac มันถึงตัว แต่พวกกำแพงมนุษย์ทั้งหลาย แล้วก็ drop in drop out เล่นเป็น Protoss เลย แต่เคียวเอาจัดเหมือนกัน เออ แต่ก็จ่าย worker ไป สิบสอง นะครับสำหรับเคียวฮะ เดือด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 แล้วดูเหมือนจะกลับไหม ดูเหมือนจะไม่กลับครับ ไม่กลับจังหวะนี้ โอ้โห save ได้ไงวะนะเกินไป เออ ถึงขั้นต้องเปิด เอ พี เอ็ม โชว์กันเลยครับทีนี้ ปกติเธอแรงเขาจะไม่ค่อยขิง เอ พี เอ็ม กันนะอ่ะ เปิด base สามครับ มองไปที่กลางเกมกันแล้วครับ พอเปิด base สามเนี่ย หรือเคียวบอกไม่ต้องไม่ต้องไปถึงกลางเกมเราจะจบกันที่ตรงนี้เดียวนะ โอ้โห army น้อยกว่าครึ่งครึ่งครับผมหลักๆคือไม่มี siege tank แน่นอนเรเวนเข้ามา ปา disable ไปแต่เขามีตรง ramp นั่นไงเซอร์ไพรส์เลยโดนไปสองตึ้มหรือเปล่าโดนไปตึ้มหนึ่งเต็มๆแล้วก็ไล่ไถไปทันที จี จี ได้เลยครับ เพราะว่าปลายทาง worker ก็สู้ไม่ได้อยู่ดีเนาะก็เลยมาลองโถมบุกดู แล้วก็มอบไปครับเคียว Maru อยู่สายบอลต่อเคียวล่วงลงไปสายล่างครับผมคู่แรก สามศูนย์ ไปแล้วอย่ารอคู่สองกันสักครู่หนึ่ง